ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงมาสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน พบพ้อกับซ่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้องมันเฮา ออกล่าอยู่ป่าพี่น้องหลังจากที่เฮากินซีนอยู่สองมื้อติดๆพี่น้อง แย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย สังเกตพี่น้องนี่ สังเกตเฮากระตากับไม้พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปแย่ไข่มดแดงกัน สาวการ์ตูนกัน น้องน้ำโศกพี่น้อง เขากินจนสิหมดพี่น้องเขาเขาก็สิไปพี่น้อง เนื้อไข่มดแดงอาหารชั้นสูงพี่น้อง อันนั้นก็เป็น บ้านนะพี่น้องใกล้ๆกับบ้านนะพี่น้อง
อีหยังเดี๋ยวดิ
ทางกันจองมานำโพดโพดดอก มดแดงสิห้ามเพิ่นสิดอกมันเนี่ย
เรื่องหางมันนะว่าเขาจะเป็นไง
ฮะ สาวการ์ตูน
สบายดีนะ
สาวการ์ตูนเป็นคนแย่
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ก็แย่อยู่ตลอดที่ปีนะก็แย่คือ
เรื่องของเจ้าเอ๋ยน่ะเจ้าแย่ข่อยนี่เขาบ่เคยแย่
อ่าปีแรกนี่ก็พากันแย่อยู่แม่นบ่
เจ้าแย่นะว่าข่อยบ่ได้แย่
เออค่อยแย่บ่ปีแรกนี่ อ๋อค่อยแย่เนาะ ลูกชายพี่น้อง อันนี้ไข่มดแดงน้ำพ่อน้ำแม่นี่ ไปไปเบิ่งน้ำแม่ไปลูกปะ สาวการ์ตูนไปเลยพี่น้อง แย่ไข่มดแดง อ่าถามข่อยจังไดเนาะวันนี้ ดอกติ้วพี่น้องหลายรอกำลัง ข้าวหุงอยู่พี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้อง อ้าวลูกชายก็ไอมัน ไอแต่เมื่อคืนจะเป็นยังพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงหนาวไหมแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ สาวการ์ตูนแย่ไข่มดแดงข้างแรกพี่น้อง จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยแย่ก็บ่เป็น
เป็นที่พี่น้อง หาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าจะได้พ่อกินหรือบ่พอ
ปีแรกนี่บ่าวไทยแย่ให้ปีแรกนี่ ปีนี้เพิ่นอยากลองแย่เพิ่นว่า ก็เลยให้เพิ่นแย่ไปพี่น้องจัดไปเลย ดอกติ้วนี่ก็ซุป ซุปกินเป็นได้พี่น้องดอกติ้วนี่พี่น้องนี่สังเกต อ้าวมดแดงครบลังไปเลยเฮ้ย มาแต่ไสวะ
มันไปเลย
พ่อแล้วพี่น้องพ่อหั่งไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
เนี่ยหักว่าเขาก็ตาพี่น้อง
มันสิไปใช้พวกเขา
แม่น่ะ
อ๋อเหี่ยมาเลยเฮ้ย
เนี่ยบ่
ปุกเป๊กปุกเป๊กอยู่พูนะพูนะ อ๋อครบโคบอยู่
แม่นดอกไม้บ่
ดอกไม้บ่ดอกไม้สีขาวบ่
อืม
ดอกไม้ไม้หยังไม้กระแดง
มาก็ได้
คนแย่พี่น้อง ส่งคืออยู่บ่ ไม่ใช่ทั้งเจ็บทั้งเหม็นอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเจ็บย้อนยังมันกาดเพิ่น
พอพอพอมันเบิดแหละ
เอาพอแล้ว พอไหวแท้เนาะ
มันเบิดเลย
อืมไม่ใช่หังหนึ่ง
ทั้งน้อยๆนี่ได้พี่น้อง
หังนิดหน่อยก็แย่บ่มีไข่บ่
ไม่ใช่ไข่บ่บ่มีดอกบ่ทั้งในเนาะ
บ่บ่มีดอก โอ้เห็นว่ากันเนาะพี่น้องหังนิดหน่อยก็สิแย่ แย่หังใหญ่ๆนะผู้หังตัวนี้เอาโต้นจะเห็นอยู่
เห็นแล้วในต้นไก่
มันใกล้ๆต้นต้นเขียวๆไหน
เห็นไหมตัวใกล้ยังไงเห็นนี่แม่ได้ตัว
คือบ่มีไข่เนาะ บ่มีไข่เลยพี่น้องหังหังใหญ่ซื้อ แม่นบ่
เขาแย่แล้ว
เอาแย่แล้วมันเฮ็ดใหม่เนาะ มันขึ้นไปเฮ็ดใหม่ โอ้ ทงเงินกระโดดมันใคร โมเมนมดแดงครบเพิ่นพี่น้องเอ้ยทงเงินก็ มายืนน้ำอ้ายนี่มาอ้ายโชควะ ทงเงินเอ้ย เอิ้นเอาน้องนะครับ โชค
อันนั้นนะลูกนั่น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 
นี่ไข่มดแดงพี่น้อง
โอ้แน่ๆกระตาคอย
เอาโตเห็ดแห้งอะไรสาวการ์ตูนนะ
เฮียเบิดแล้วเฮ้ย
ดีดดงเลย ยังใช่บ่มีจะไข่อยู่ค่ะนี่ จะเจ็บทั้งเมนอยู่ค่ะนี่
เฮียหมด
เจ็บทั้งเมนเลยค่ะนี่ เนี่ยไข่มดแดงจนว่า เติบหนึงยังบ่ได้จะไข่อยู่ เจ็บเจ้าของอีกบ้าน
เฮียเบิดครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พี่น้องหั่งนี่ไข่ อ๋อคือลายแทบพอหนึ่งป๊อดเขาหุงอยู่นะเฮ้ย
โอ้ยมันนี่น่ะ
อ๋อยุ่ยๆแล้วอ๋อยุ่ยๆค่อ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 ยค่อยค่อยห้างเดียวพอกินเลยพี่น้อง แล้วการ์ตูนก็สิให้บัดนี้แล้วเพิ่นว่าเนี่ยไข่แดงก็สิให้น้ำมันกัด
ครับ
เออยุ่ยๆเขาก็ตาเลย ห้างเดียวเต็มตาพี่น้องโพดโพดออก
บางทีที่เฮียครึ่งหนึ่ง
มันออกแล้ว
เออมันเฮียได้บางทีบอสพี่เราตกห้างบางทีนะ
อ๋อ ลูกไส้ก็มาให้กำลังใจ
เป็นเด้อพี่น้อง
อะไรหมดไส้หมดแดงโคก มันเขาในตาลูกไส้ไปแล้วหมดแดงนี่
ต้องเต้
อะไรมันมาจะใช้หมดแดงนี่ ขอโทษแม่บ่ ห่างๆพี่น้อง มามา เนี่ยห่างห่างไหม ทงเงินทงเงินทงเงิน หมดแดงกัดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮะ
เจ้าห้าง
บ่ต้องจอดอก มันสิบ่ได้กินนะพี่น้อง ลูกชายพี่น้อง ลูกชายมาโอ้กระตาค่าพี่น้องเอ้ยโอ้สาวการ์ตูนเฮ็ดบ่ำๆอยู่สบายดีลูกสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบายอ่าพี่น้องลูกชาย โอ้ สุญญาสุญญาสุญญาจูบเลยชงจูบเลยจูบจูบนะลูกชายพี่น้องมึงจะความไปเลยพี่น้องไอ้ลูกชายข่อยนี่ เจ้าเออเว้านะแม่นะ
โอ้ยพ่อ
โอ้เจ้าการ์ตูนพี่น้อง โอ้ย เสียงทงเงินกับมดแดงกัดเพิ่นพี่น้อง อย่ามาใกล้ข่อยได้มดแดงสิกัดลูกข่อย
ห้องนี้ต้อง
ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้อง
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าเขาจะพอกิน
มีเชยเพิ่นห่างหน่อยพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องห้างนิดหน่อยก็มีเฉย
มีแม่
มีแม่แล้วมีไข่ เย็นความเด้อ
มีทั้งแม่ทั้งไข่
โอ้ไข่ไข่ไข่อยู่ แต่มันยากเนาะปลา ลงโยดลงไปเฮ้ยผู้เฮียลีรอผู้ เฮียแซ่สนั่นอยู่
นี่
ผู้ปลาเฮียเฮียหลายกว่าข้าวหุงอยู่ที่กินนะ ไข่มดแดงนะผู้
ไปที่ไหนจ้ะ
มันยากเนาะ
กองแล้วมางัดเอา
เนาะ หักยังไม่ได้ ปะปะ
นะปวดเด็กค่ะ
ลงยก
ตาเขาอยู่
อืม อะไรมดแดงมาใส่อีก
มานั่นไง
โอ้น้ำลังเจ้าเนาะ มดแดงครบแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้ดอกนี่ ลูกชายกับแนมเบิ่งพ่ออยู่ ลูกชายพี่น้องป้าไปนั่งอยู่ใน ในห่มพี่น้อง โอ้
มาเพื่อนไปเอาได้ไหม
แม่คำแดงจนอยากหายพี่น้องเอ้ยโหดโพดดอกจนหายพอ หายยังมันกัดเพิ่น ได้ลายแล้วมาเบิ่งดู เนี่ยทั้งหาหกห้างยังไม่เห็นจากเถื่ออยู่พี่น้อง มีแต่ว่าได้ได้
แม่มันนั่นเด็กน้ำบน
ได้เบิ่งก่อน
ได้ห่างเลย
เบิ่งก่อนว่างดู นิ่ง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  อืมได้เติบอยู่พี่น้องหลายเติบแล้วพี่น้องพอกินแล้วกัน สองคนนะกินนะพอแล้ว
คนแล้วเหรอ
ยันว่าหลายคน
สามคนทั้งลูกเนาะ
สามคนกันน้องรับโศกปานสิกิน หลายเติบพี่น้องประมาณสองสามห้างเฮาแย่นะ
ก็บทถึง
บ่ถึงเนาะบ่ถึงความสูงโพด บ่แย่ขยะเฮ้ย ใจสิทิ่มซื่อๆ มันบ่มี ปลาลายเลยโยยลงมาโอ้ โยยโยยลงมาใส่ พอพอมันสิครบ พอแล้ว
ห้างใหญ่ๆได้ไหมพวกนี้
หางยังใสใหญ่
เดือนน่ะ แล้วก็แบบ แม่ไต่แล้วพวกเรา
น้องเอ้ย หักก็ได้เฉย มากเลยเนาะ โยนโยนอยู่ห้างต่อไปแห้งมากเลยเฮ้ย นั่นตอนนั้น บ่ไว้นั่นมันกัดนี่แหล้ว
อืม สั่งกันด้วยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เพิ่นจน
ขอบคุณไหม
จนเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นอยากหายเลยพี่น้องผมมดแดงกัดเพิ่น
หักขอบคุณยอมได้ค่ะน่าจะเอาอีกเยอะ แม่ผูพี่ตั้งเคยห้างมาทำห้างน้อย
แต่ว่ามากเนาะป้าสังเกตแม่มันพี่น้อง มื้อนี้มันบ่ค่อยแดดปานใด
โอ้ยจะขับไปพี่ลูก ไอ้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 อยู่ลูกสาว
ผู้ ทงเงินกะมดแดงกัดเพิ่นมาน้ำเชื่อทงเงินกะ
ทงเงิน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ออกลูกออกออก เอาไว้
นี่ห้างนี่พี่น้องนี่ห้างนี่น้อยนี่เดี๋ยวเพิ่นมาหักให้อยู่
มาลูกยังออกอีก
ธรรมศาสตร์บ้านนาพี่น้อง ดอกติ้วกำลังเป็นดอกพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ต้นไม้กำลังโป่งพี่น้องย่านี่ ซักซากระตุนไปทางในพี่น้องเอ้ย เอาป่าทั้ง อ่าก็จะเป็นหน้าของเฮานะพี่น้องเอ้ยที่เฮาทางนะพี่น้องทางว่าทันแล้วหมดพี่น้องเอ้ยแม่นหมดเลยท่านนี่พี่น้องดอกติ้วพี่น้องดอกติ้วไปไปหาแม่ปะหาแม่ก่อนนี่พี่น้องหลังจากที่เฮาแย่มาได้ยังบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ไข่ป่าไหมพี่น้อง
จะใครป่าย
เพิ่นกำลังกิ้วเอาไข่เอาแม่มันออกพี่น้อง
นาลูกชายกับตกอู
บ่ตกดอกเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งลูกไส้ก่อนพี่น้องเอ้ยอยากจะเฮ็ดแห้งหยังวะเฮ็ดแห้งมันแตกมันกระตามันจำนวนมันแตกแล้วเป็นเป็นไอ้ตู้ไอ้แดกมันแตกนะ
ย่างมากกระตาเต้นดงๆเลย
ยุ่ยๆเขาบ่ได้เฮ็ดแห้งกว่านั้นมันน้ำต่ำกันมันก็แตกคนบ่เคยแย่พี่น้องไอ้สาวการ์ตูนนะแย่กันมันแดงมื้อเดียวนั่นก็แตกหมด
บ่เคยแย่ เฮ็ดได้สนิทก็ดีหลายแล้วล่ะ
คนบ่เคยเนาะ
บ่เคย
ลายเติบอยู่ได้พี่น้องสังเกต
มันอันนั้นหมดแล้วมันเป็นนางหมดแล้ว
ลายหูลายตาจักแกงไว้โพดเนาะพี่น้องแห้งเฮ็ดใส่พุ่นน่ะ
ถ่ายตอนแกงมันก็ต้องแกงแล้วเสียมันนิ่งคือนั่งที่ซื้อกับได้แล้วเฮ้ย
ได้แล้วนะพี่น้องให้นิ่งๆอยู่คนมาเบิ่งดูมันอยู่ซำใดอ๋อนี่พี่น้อง
น้ำลายบ่ฮู้ดอก
เททิมน้ำ
นะเทถิ่มออก
ได้ซำนี้พี่น้องเลย
มีแต่หมดมีแต่แม่มันพี่ก็มี
ยังคือว่าคือมันมันคือบ่ออกแต่กันเวลาเขาเฮ็ดคือออกแต่กันอยู่
เอามันตายเฮ้ยนี่นั่นขอยเฮ็ดแห้งโพด
จะเฮ็ดแห้งโพด
แย่บ่เป็น เข้าใจอยู่คำว่าแย่บ่เป็น
มันก็จะบ่ได้ออกมาแบบนี้เด้อเขาเนาะส่วนชิ้นไผชิ้นมัน
ยามแล้ว คือว่าหยังของเขาเจ้านี่ของข่อยเข้าใจแล้วบ่
ต้องเอาใส่หยังเอาใส่กระโตกเนาะ
ใส่กระโตกให้มันไตออกเองพุ่นเขาเจ้านั่นในเฮาผดมาเอาน้ำใส่ลูก
แม่น เนาะ แม่นอยู่กระโตกมันมันขาบออกเนาะ
อืม
แม่มันตายเอาเองมัน
เด้อ
มันตายมันจึกสม ต้องเลือก
เลือกออกอืม
ต้องเลือกออกพี่น้อง
อย่าประเทศใส่ได้มา
ออมสิผักขี้เหล็กก็ได้พี่น้องแกงสิบ่ ยอดผักหวานก็แซ่บ ผักหวานบ้านบ่หวานป่าเนาะ
น้ำปลาอืม
หวานป่าแซ่บด้วยกันเด้
อย่ามาบอกเขานะเขาเคยกินบ่แล้วล่ะ
เราเคยกินคือว่าแย่บ่เป็นซื้อกิน
ข่อยบ่ได้แย่จักเทื่อเด้อข่อยสิบอก เกิดมาเป็นคนคนละสนุกก็ดอก แย่บ่แดงข่อยยังบ่เคยแย่
ปวดโพได้เนาะเราก็จะเก็บภาพมาเพียงเท่านี้พี่น้องตามติดใจร่วมกันกดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้องพบกันที่หน้าสวัสดี